ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ วันนี้ สวนคุณนายสามปอ นะครับ ปอปลอดภัยปอประโยชน์ แล้วก็ปอประหยัดนะครับ ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับ ทำ พืชผักสวนครัวนะครับ ไว้สำหรับ ทานกันเองในครอบครัวนะครับ หรือถ้ามี เหลือจากการทานในครอบครัวก็แบ่งปันให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องไปทานกันนะครับ หลังจากนั้นถ้ามันยังมีเหลือเยอะอีกก็ อาจจะเป็นตัวที่สร้างรายได้เสริมนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าสวนคุณนายสามปอนะครับ ได้ปลูก พืชผักสวนครัวอะไรไว้บ้างนะครับ ซึ่ง หลายท่านบอกว่าไม่มีที่ดิน นะครับ ไม่มีพื้นที่สำหรับการปลูกนะครับ จริงๆหลายตัวในใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้พื้นที่ หลังบ้านนะครับ ท้ายสวนท้ายครัวหรือแม้กระทั่ง ที่อยู่ในเมืองจริงๆนะครับ อาจจะปลูกในวงบ่อ นะครับ หรือทำแปลงเล็กๆนะครับ เป็นกระถางเล็กๆ ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับไว้สำหรับทานเองนะครับ ซึ่ง เราก็จะได้พืชผักที่มี ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ได้ของที่มีประโยชน์ แล้วก็ช่วยให้ครอบครัวเราประหยัด นะครับ มาดูกันนะครับ สวนคุณนายสามปอ นะครับ อันนี้ นะครับ ผมและภรรยานะครับ ได้ เริ่ม เข้ามาทำสวนที่นี่นะครับ ก็ประมาณสัก เดือนตุลา นะครับ ก็ปลูกหลายอย่างด้วยกันนะครับ ก็เริ่มลงเรื่อยๆนะครับ ลง พืชแต่ละอย่างไปเรื่อยๆนะครับ ตามเวลาที่เรามีนะครับ เนื่องจากว่า วัน ธรรมดาปกตินะครับ ผมกับภรรยาก็ต้องทำงานนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เราจะมีเวลา มาดูแลสวนกันแบบเต็มที่จริงๆก็คือในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับตั้งเริ่มต่างๆนะครับ ก็ อาศัย บางอย่างนะครับ ซึ่ง การทำสวนนะครับ ที่มันขาดไม่ได้คือน้ำนะครับ ผมก็พยายามที่จะจัดทำระบบน้ำที่มันเป็นระบบ อัตโนมัตินะครับ เพื่อช่วย ให้ไม่มีการรดน้ำในวันที่เราไม่ได้มาดูแลที่สวนนะครับ แล้วก็ บางวันก็จะมีเพื่อนนะครับ น้องๆที่อยู่ พื้นที่ใกล้ๆนี้นะครับ เข้ามาช่วยดูแลให้นะครับ เดี๋ยวมาดูผลผลิต พืชผักสวนครัวกันครับ ครับวันนี้ สวนคุณนายสามปอนะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บผลผลิต แตงโมชุดแรกนะครับ ที่เราปลูกไปนะครับ ที่จริงเราปลูกไว้สองสามพันนะครับ จะมี จินตลา นะครับ โกลเด้นสวีทแล้วก็ ตอร์ปิโดนะครับ แต่ว่าจินตลานี่จะ ให้ผลผลิตแล้วแล้วก็พร้อมที่จะ ทำการเก็บแล้วนะครับ วันนี้สวนคุณนายสามปอนะครับ จะเก็บ แตงโมไว้ผ่าดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะครับ ก็ มีไซส์ที่ได้ขนาดอยู่ พอสมควรแล้วนะครับ เราจะเก็บไปฝากญาติญาติพี่น้องนะครับ ที่ กลับมาเที่ยวสงกรานต์กันนะครับ เดือนนี้เดือนเมษายน นะครับ อากาศร้อนๆนะครับ เดี๋ยวได้แตงโม นะครับหวานๆนะครับ ไปแช่เย็นทานกัน นะครับ เดี๋ยวรอทานนะครับ แตงโมพันธุ์จินตลาที่เราปลูกไว้ที่สวนนะครับ ก็ ผลผลิตชุดแรกที่ออกมานะครับ ก็ เริ่มเก็บได้แล้วนะครับ วันนี้เรามา ลองดูนะครับ ที่ผ่าไปหนึ่งลูกวันนี้นะครับ รสชาติจะเป็นยังไง เพราะว่าเราปลูกโดย วิธีอินทรีย์จริง ๆ นะครับ ใช้แค่ปุ๋ยคอกสองรอบนะครับ รอบแรกนี่ใส่ปุ๋ย มูลวัว แล้วก็ รอบที่สองเนี่ยผมใส่มูลไก่นะครับ ขี้วัวขี้ไก่เรานี่แหละนะครับ ก็ดูสิครับว่ารสชาติจะพอได้กินไหมครับ แตงโมจินตลานะครับ อืม อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ ได้แตงโม นะครับ ถ้าได้แช่เย็นสักนิดนึงเนี่ยเย็นๆนะครับ หวานอร่อยนะครับ ใช้ได้เลยครับ รสชาติครับ